ผมชื่อชานนท์ครับ ผมเกิดและโตมาในครอบครัวข้าราชการ พ่อของผมพูดเสมอว่าข้าราชการที่ดีต้องซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินเกิด ผมเรียนรู้และมุ่งมั่นที่จะเป็นข้าราชการที่ดีตามรอยพ่อมาตลอด แล้ววันนี้ก็มาถึง ผมสอบเข้ารับราชการเป็นปลัดอำเภอได้อย่างที่ใฝ่ฝัน และปฏิญาณจะเป็นข้าราชการไทยที่ดี จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน จะยึดมั่นในศีลธรรม และคุณธรรมของนักปกครอง เพื่อพัฒนาประเทศชาติ บ้านเกิดของเราเองอย่างเต็มกำลังความสามารถครับ
ฝากอำเภอของเราด้วยนะปลัด
ได้เลยครับ ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดเลยนะครับ งั้นผมขอตัวนะครับ
ครับโชคดี โชคดี
ผู้ใหญ่ครับ
อ้าวคุณปลัดมาพอดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณปลัดมาเปียก เปียกอยู่ไหนวะเฮ้ยหาน้ำหาท่ามาให้คุณปลัดหน่อยสิ หลบไปไหนเนี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวคุณปลัดรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมา
ได้ครับ
คุณปลัด มาวันแรกแล้วเป็นไงมั่ง
ดีครับ แต่ว่ายังต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพ่อผู้ใหญ่อีกนะครับผม
ไม่ได้การละ อย่างนี้ต้องรายงาน
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มที่อำเภอของเรา ก็ประกอบด้วยหมู่บ้าน 58 หมู่บ้าน
ครับ
ใน 7 ตำบล
ครับ
ปัญหาหลักเลยนะก็คือเรื่องปากท้องนี่แหละ
เย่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 
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่เกิดเรื่องใหญ่ลูกพี่เกิดเรื่องใหญ่เรามาเย่เย่เย่เรามาเย่เย่เย่ อาจจะเฮ้ยเอามือเย่เย่เย่ไหว เย่
มีอะไรเปียกฮะเอ็งวิ่งโวยวายมาหาข้าแล้วก็มาเย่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 แล้วก็ไม่รู้
ลืมใช่ ปลัดใหม่ ปลัดใหม่มาแล้ว
ปลัดใหม่เข้ามาที่บ้านเราแล้วเหรอ
ถูกต้อง
ดีมากไอ้เปียก อย่างนี้เนี่ย ข้าว่าจะต้องทำการต้อนรับปลัดใหม่ให้สมศักดิ์ศรีและสมเกียรติกันสักหน่อย
จัดไปงามๆรับน้อง
อยู่ไหน
คุยกับพ่อผู้ใหญ่อยู่
ไปเลย
ตามมาตามมา เอาไว้นั่นแหละไม่มีใครกล้าขโมย
ชาวบ้านของเราเนี่ยขยันนะ
ครับ
ขยันทำมาหากินแต่ก็ยังมีที่จะต้องประสบกับความยากจนอยู่
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็ ที่มีปัญหามากเลยก็คือในหน้าแล้งเนี่ย ก็น้ำไม่พอก็จะมีการแย่งน้ำกันอะไรแบบเนี้ย
ครับ
นี่ยังไม่นับรวมถึงคนที่ไม่มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎร์ด้วยนะ เพราะว่ามันทำอะไรลำบากมากเลย
ครับ ผู้ใหญ่ไม่ต้องห่วงครับ คือปัญหามันจะใหญ่โตแค่ไหนก็ตามเนี่ย ผมจะช่วยแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดเลยแล้วกันครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมต้องรีบทำความรู้จักกับชาวบ้านให้เร็วที่สุดก่อน
โอ้ได้เลยครับถ้างั้นพรุ่งนี้นะผมจะพาคุณปลัดเนี่ยไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านแล้วก็จะได้ถือโอกาสแนะนำคุณปลัดให้ชาวบ้านได้รู้จักด้วย
<laughs> ได้ครับครับ รบกวนด้วยนะครับ
ได้เลยได้เลย
ไอ้หน้าจืดเนี่ยเหรอที่จะมาเป็นปลัดคนใหม่
ใช่นี่แหละไอ้หน้าจืดจืดนี่แหละโอ้ยโคตรจืดเลยนี่ถ้ามันหล่อได้สักครึ่งหนึ่งของเปียกนะโอ้ยแอคไปหา
เปียก เอาหน้าส่องขันน้ำมนต์ดูตัวเองบ้างนะ
เอานะช่วงหน้าหนาวนะช่วงเกี่ยวข้าว